หนึ่งสองสาม ให้ยาลังกา ครับสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ เมนู แกงส้มปลาดุก กับมันขี้หนูครับ ไปเล่กันเลย อ่ะทีนี้จุดเกตครับ ตั้งหม้อ โอ้ย ร้อนเว้ย ใส่น้ำครับใส่น้ำ อ่าทีนี้ใส่เครื่องแกงส้มครับ ตามด้วยเคยครับเครื่องวัด น้ำเดือดกลางๆเลยครับ ใส่เลยครับปลาดุกปลาดุก ว้าย ว้าย อย่าไปกวนมัน อย่ามันตีก้าว
Yes!
รอสักครู่ รอสักครู่ ทีนี้ตามด้วยไก่ ไก่ปลาดุกครับไก่ปลาดุกเนื้อปลาทุกประมาณ เนื้อปลาทุกประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ตามด้วยไก่ปลาดุกไปเลย ทีนี้ใส่มันขี้หนูครับตามไปเลย มาปรุงกัน ยับมาเล่เก๋ๆมาเล่เก๋ๆยับมายับมาน้ำตาลครับหนึ่งโจน แล้วก็รสดีครับครึ่งโจน ต่อด้วยน้ำปลาครับน้ำปลาหมึกปันเต้ครับสองตีหนึ่งตรง นี่ไม่ใช่ไม่ได้ครับผงชูรส ครึ่งโจนครับ หรือมะนาวกัน สดๆครับ ครึ่งถ้วยครับ เสร็จแล้วครับทุกคนครับ แกงส้มนี่จับว่าเปือนครับนี่นี่ นี่ก้อยปลาดุกครับ ไอ้ยา ไอ้ยาลังกา ลาตัวเดียวครับ นี่นี่ นี่ตังวัวตังอ้างครับ ตังวัวตังอ้างตังก้อย แล้วก็ วัวมันขี้หนูครับ สุดยอดสุดยอด โอ้โอ้ ร่อยไหมว่าร่อยไหม ไอ้ยาลังกา อืม เปรี้ยวร่อยกับพี่น้องครับ นี่ก็น่าจิ้มในน้ำนี่ ปรีดเลยครับทุกคนครับ ความเปรี้ยวมัน ดังปรีดเลย นี่นะจิ้มใกล้ปลา กินไข่ปลา อือหือ ฮ่า ฮ่า รวนกับ รวนเม็ดต่างสามสิบสองสี่ ไปกินข้าว ไม่ต้องทำเลยมาเร็ว เดี๋ยวหุงข้าวแล้ว โง่ ตอดไก่ตอดไก่ตอดไก่ กินกับข้าว ร้อยครับพี่น้อง เว้วเว้ว ร้อยจริงแกงส้มนี่กินได้ทุกอาทิตย์เลย